พวกมันเหม็น มันเล่นสกปรก วางระเบิดจนทหารเราได้รับบาดเจ็บ กูยอมไม่ได้มาทำลูกน้องกู กูไม่รอคำสั่งจากใครแล้ว กูจะจัดมันเอง พวกมึง ในเมื่อมันเล่นสกปรก พวกเราจะไม่ยอม ทหารทุกนาย เตรียมกำลัง เราจะไปบุกจู่โจมมันแบบเต็มกำลัง ไอ้เหม็น มึงกวนพวกกูก่อนเองนะ หลายรอบละ มึงเจอกูแน่ ท่านครับ พวกมันจับได้แล้วว่าระเบิดเป็นของเรา เห็นว่ามันกำลังเตรียมทัพมาบุกเรา ชิบหายแล้วไงกู มึงไม่คิดจะฟังกูหน่อยหรือไง
รออะไรอยู่ ไปเตรียมกำลังพลสิวะ เอามาให้หมด แม่งเอ้ย แย่แล้ว
ทหารทุกนาย อย่าได้ไปกลัว จัดการพวกมันให้หมดด้วยกำลังที่มี ทุกนาย เตรียมรบ ทหารทุกนาย ให้การรบครั้งนี้ฝังไปในกระดูกดำของมัน มันว่าอย่ามากวนตีนกับพวกเรา
มึงสั่งทหารทุกคนบุกเลย กูจะนั่งรอชัยในนี้นะ แล้วทำไมมันไม่มาสนามรบวะ ช่างมัน ทหารทุกนาย เตรียมรบ บุก สวยพี่ แตกสอง
เข้ามา กูต่อให้ กูจะใช้แค่หมัด พวกมึงนี่มันอ่อนชิบหาย ถอยออกมา เดี๋ยวกูไปเอง ทางอากาศเป็นไงบ้าง รายงานหน่อย
หมัดเมื่อกี้แจ่มมากครับท่าน เราถึงฐานมันแล้วครับ จะหย่อนขนมต้มใส่มันใน 3 2 1
กูว่าเริ่มจะไม่ดีละ อย่างนี้ต้องใช้แผนเด็ดที่กูเตรียมไว้เมื่อหลายปีก่อน
ตอนนี้แผนเด็ดของกูอยู่ที่นี่แหละ กูเตรียมการทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว
ฉลาดจริงๆ ท่านจะเอาเครื่องบินรบไปบินรบกับมันใช่ไหม กูจะหนีเว้ย นู่นไง ก็เตรียมเครื่องบินส่วนตัวกูไว้ละ กูไปก่อนนะ ฝากสนามรบด้วยนะ ไอ้กระนุย นี่แหละที่เด็ดของกู ไอ้นักบิน มึงบินไปเกาหลีใต้นะ กูจะไปทำจ